สวัสดีครับ ก็เริ่มแล้วนะครับกับเทศกาลลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับกับ Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ นะครับ อ่ะก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมนะครับถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เนาะทางร้าน Bike-monster ของเราเนี่ยก็สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับเป็น etax Invoice ลูกค้าคนไหนที่ต้องการซื้อจักรยานนะครับพ่วงด้วยสามารถเอาใบกำกับภาษีไปยื่นลดหย่อนได้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆในช่วงนี้นะครับแนะนำมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นจักรยานพับหรือจักรยานมินิเวโลรุ่นไหนๆของที่ร้านนะครับเราก็สามารถออกใบกำกับภาษี etax ให้ได้เช่นกันครับ ถ้าสนใจสามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อจักรยานได้ที่ร้านเลยนะครับ Bike-monster เรานะครับอยู่รามอินทราซอยหนึ่งร้อยเก้านะครับ อ่าพระยาสุเรนสามหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาได้เลยทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ Facebook ของทางร้าน Bike-monster นะครับก็ Search แล้วก็ส่ง Messenger เข้ามาสอบถามได้เลย หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ นะครับทางร้านจะมี ไลน์ Official นะครับก็ at sign Bike-monster หรือว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ไว้ให้ก็สามารถสแกนแล้วก็ส่งข้อความทักเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะติดต่อโดยตรงนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หนึ่ง สอง ห้า เก้า หนึ่ง และเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สอง ได้เลยครับ อ่าโอเคก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่วงเทศกาล Easy E-Receipt นี้